สวัสดีครับทุกทุกท่านและนักเรียนที่น่ารักทุกคน คลิปวิดีโอชุดนี้เป็นวิดีโอเพื่อการเรียนการสอนวิชาศิลปะ ในเนื้อหาที่เป็นศิลปะตะวันตก สำหรับชุดนี้เป็นศิลปะตะวันตกในสมัยประวัติศาสตร์ มีเนื้อหาที่น่าสนใจมากๆเป็นช่วงเวลาที่เป็นประวัติศาสตร์ยุคโบราณ ศิลปะตะวันตกที่เป็นช่วงสมัยประวัติศาสตร์มีด้วยกันสามยุคด้วยกันก็คือ หนึ่ง ยุคโบราณ สอง ยุคกลาง และ สาม ยุคเฟื่องฟูศิลปะวิทยา ในยุคที่หนึ่ง ก็จะมีงานทัศนศิลป์ที่ขึ้นชื่อระดับโลกอันได้แก่พีระมิด โคลอสเซียม สฟิงซ์ วิหารพาร์เทนอน ตลอดจนภาพวาดที่เป็น แบบอย่างของอียิปต์ และงานแกะสลักหินของกรีกที่งดงาม และนี่คือ ยุคสมัยที่เป็นยุคโบราณ ยุคโบราณยุคนี้เป็นยุคที่มีความเป็นมา ห้าพัน ปีก่อนคริสตกาลมาแล้วเป็นยุคที่มีความเจริญรุ่งเรืองทางศิลปวัฒนธรรมของอาณาจักรต่างๆมากมายหลายอาณาจักรประกอบไปด้วยเมโสโปเตเมีย อียิปต์ กรีก โรมัน และไบเซนไทน์ เป็นความเจริญทางศิลปะที่อยู่บริเวณแม่น้ำไทกริส ยูเฟรติส ถือเป็นบริเวณที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆอุดมไปด้วยศิลปะที่หลากหลายมากมาย อันได้แก่ สถาปัตยกรรมที่เป็นสวนลอยฟ้าบาบิโลน มีประติมากรรมที่เป็นรูปเคารพต่างๆตลอดจนการประดิษฐ์ให้เป็นตัวอักษรรูปลิ่มและการ ผลิตให้เป็น อิฐซึ่งนำมาซึ่งความเจริญในการก่อสร้างมากมาย เป็นช่วงเวลาที่เก่าแก่ สามพัน ปีก่อนคริสต์ศักราช จากภาพนี้ก็คือแบบอย่างของสวนลอยฟ้า แต่จะเป็นสวนลอยฟ้าบาบิโลนหรือไม่ลองสังเกตดูดีนะครับ นี่คือ ภาพในปัจจุบัน ที่เป็นสวนลอยฟ้าบาบิโลนของเมโสโปเตเมียก็คือภาพนี้ นี่แหละครับ ความเก่าแก่ของสถาปัตยกรรมของยุคสมัยเมโสโปเตเมียคือภาพนี้เลยสวนลอยฟ้าบาบิโลนแสดงถึงความเป็นอัจฉริยะของอาณาจักรนี้ที่สามารถสร้างสถาปัตยกรรมขึ้นมา และมีชื่อเสียงมากๆนอกจากสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่แล้วเมโสโปเตเมียก็จะมีประติมากรรมที่งดงามในหลายๆรูปแบบ ทั้งรูปแบบที่เป็น realist รูปแบบที่เป็น idealist และ semi abstract นอกจากนี้ก็มีการประดิษฐ์ตัวอักษรที่เราเรียกว่าอักษรลูกลิ่มหรืออักษรคูนิฟอร์ม เมโสโปเตเมียมีความสามารถในการสร้างสรรค์ และนี่ก็คืออียิปต์ ชาติที่มีความเชื่ออันลึกลับซับซ้อน โดยเชื่อว่าตายแล้วสามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ด้วยความเชื่ออันยิ่งใหญ่นี้ทำให้เกิดศิลปะที่ ยิ่งใหญ่ไปพร้อมๆกัน มีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ อียิปต์เป็นชาติที่มีความเจริญผ่านไปแล้ว สามพันห้าร้อย ปีก่อนคริสต์ศักราช อียิปต์เป็นชาติที่มีความเชื่ออันลึกลับซับซ้อนโดยเชื่อว่ามนุษย์เราตายแล้วสามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ ด้วยความเชื่ออันลึกลับนี้ก่อให้เกิดงานศิลปะที่ขึ้นชื่อระดับโลกมากมายหลายชิ้นงาน แขนงงานจิตรกรรมอียิปต์จะมีศิลปะในการวาดภาพประดับประดาอยู่ภายในพีระมิดแต่ละห้องอย่างวิจิตรงดงามจะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆนานาพร้อมๆไปกับตัวอักษรที่เกิดขึ้นในยุคสมัยนี้ มีสีที่เป็นเอกลักษณ์มีลักษณะของภาพที่เป็นเอกลักษณ์โดยรวมๆถือเป็น รูปแบบไอเดียลิสต์หรืออุดมคติที่งดงามเป็นอย่างยิ่ง จากภาพนี้เป็นแบบอย่างของการเขียนภาพคนที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครสังเกตดูดีๆจะมีใบหน้าของภาพคนที่เป็นด้านข้างเท่านั้นช่วงอกจะเป็นด้านหน้า ตั้งแต่เอวลงไปเป็นด้านข้างอีกครั้งหนึ่งลักษณะการจัดภาพแบบนี้อีเชื่อว่าเป็นการจัดที่ให้รายละเอียดและเป็นความงดงามที่น่ามองเป็นพิเศษ มีการใช้สีไม่มากนักอันได้แก่ใช้สีดำสีแดงสีเหลืองสีขาว จากภาพนี้ก็คือภายในพีระมิด ด้านงานประติมากรรม ก็จะมีประติมากรรมที่เกิดจากการแกะสลักหินมากมายหลายชิ้นงานล้วนแต่มีชื่อเสียงที่โดดเด่นมากๆเห็นได้ว่าจะเป็นสฟิงซ์ที่เป็นประติมากรรมขนาดใหญ่มหึมาหมอบเฝ้าอยู่หน้าพีระมิด จากภาพนี้แหละครับคือประติมากรรมที่ยิ่งใหญ่ของชาวอียิปต์ในชื่อที่ว่าสฟิงซ์ และงานศิลปะชิ้นนี้ก็คือประติมากรรมนูนสูง ที่มีความหมาย ถึงบุคคลที่อยู่ในโลงศพที่เขาเก็บรักษาเอาไว้ก็คือการแกะสลักให้เป็นใบหน้าของบุคคลที่อยู่ในโลงนั้นซึ่ง ก็จะเป็นฟาโรห์หรือราชินีที่มีความสำคัญต่อประเทศชาติของเขาในเวลานั้น แขนงสถาปัตยกรรม สถาปัตยกรรมที่เป็นของอียิปต์ที่ขึ้นชื่อมากๆก็คือพีระมิด ก็จะมีลักษณะที่ใหญ่โตทึบตันสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ประกอบพิธีกรรม หรือใช้เป็นที่เก็บศพของชาวอียิปต์นั่นเอง นี่แหละครับพีระมิด เป็นสถาปัตย์ที่ยิ่งใหญ่ของชาวอียิปต์มีอยู่อย่างมากมายมหาศาลนับไม่ถ้วน และพีระมิดที่จัดว่าสูงที่สุดในโลกก็คือพีระมิดแห่งเมืองกิซ่า มีความสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เมตร จากภาพนี้แหละครับพีระมิดแห่งเมืองกิซ่า มีการใช้แรงงานคนถึง หนึ่งแสนคน มีการใช้หินขนาดมหึมา ก้อน ละ สองจุดห้า ตัน นะรวมแล้วประมาณ สองล้านก้อน ใช้เวลาสร้างเป็นแรมเดือนแรมปีนับได้ ยี่สิบ ปี กรีกเป็นชาติที่มีความเจริญมาแล้ว เจ็ดร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตศักราช ในช่วงเวลานั้นกรีกมีความเจริญรุ่งเรืองในด้านต่างๆที่เป็นปรัชญาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์พละการกีฬาและงานศิลปกรรมแขนงต่างๆมากมาย จนเป็นตำนานเล่าขานมาถึงทุกวันนี้ว่ากรีกนั้นมีงานศิลปะที่งดงามมากๆโดยที่เขามี อิทธิพลในการสร้างสรรค์งานศิลปะที่สำคัญก็คือความศรัทธาที่มีต่อเทพเจ้าที่เขานับถือและมองเห็นว่าอยู่รอบๆตัวเขานั่นเอง จากความเชื่อและความศรัทธาว่ามีเทพเจ้า ชาวกรีกจึงสร้างงานศิลปะขึ้นมาวิจิตรงดงาม ในงานจิตรกรรม ชาวกรีกได้เขียนภาพ ไว้บนเครื่องปั้นดินเผาขนาดใหญ่ มีทั้งภาพคน ภาพวิวทิวทัศน์อย่างวิจิตรงดงามและมีความกลมกลืนยิ่งนัก งานทัศนศิลป์ในแขนงสถาปัตยกรรมของชาวกรีก ถือเป็นแขนงงานที่สำคัญและยิ่งใหญ่มากๆ แต่ละหลังที่เขาสร้างขึ้นมานั้น มีศิลปะในการก่อสร้าง มีรายละเอียดที่งดงาม เป็นความวิจิตรที่น่าจดจำ อันได้แก่วิหารพาเทนอน ซึ่งจะมีหัวเสาในแบบดอริก เขาบอกว่างามที่สุดก็คือวิหารหลังนี้แหละ จะมีเทพี ที่อยู่ในหลังนี้ก็คือเทพีอาทินาที่เขาสร้างสรรค์ขึ้นมาเป็นพิเศษ วิหารหลังที่สอง วิหารอิเล็กเทียน วิหารนี้จะมีหัวเสาในแบบไอออนิก เป็นเอกลักษณ์ของวิหารโดยเฉพาะ และวิหารโอลิมเปีย วิหารหลังนี้ก็จะมีหัวเสาในอีกแบบหนึ่งก็คือหัวเสาแบบโครินเทียน จากภาพนี้คือความยิ่งใหญ่คือความงดงามของวิหารพาเทนอน จัดว่าเป็นความงดงามที่งามที่สุด ในบรรดาสถาปัตยกรรมของชาวกรีกก็คือวิหารหลังนี้แหละ วิหารพาเทนอน จะมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นคือการใช้เสาในแบบดอริก สังเกตจากหัวเสานะครับ ดอริกจะมีลักษณะของหัวเสาแบบเรียบๆแต่มีความมั่นคงแข็งแรงและสง่างาม นี่นะครับ วิหารอิเล็กเทียม เป็นวิหารอีกหลังหนึ่ง ที่มีความงดงามไม่แพ้วิหารพาเทนอน จะมีหัวเสาในแบบไอออนิก เป็นหัวเสาที่งดงามเป็นพิเศษ สังเกตได้จะมีการขมวดเป็นปมก้นหอยอยู่ที่หัวเสาทั้งสี่ด้านของตัว หัวเสาที่รองรับคาน และวิหารหลังที่สามที่มีชื่อเสียงในระดับโลกก็คือวิหารโอลิมเปีย ความงดงามอันเป็นเอกลักษณ์ก็คือการใช้หัวเสาในแบบโครินเทียน สังเกตดูทั้งสามหลังจะมีหัวเสาที่งดงามแตกต่างกันไป หัวเสาของชาวกรีก ซึ่งเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของสถาปัตยกรรม มีทั้งหมดสามแบบด้วยกัน เป็นที่นิยมกันไปทั่วโลกทั้งสามแบบนี้เลย แบบที่หนึ่งก็คือแบบดอริก แบบดอริกจะมีเอกลักษณ์คือหัวเสาจะเป็นแบบเรียบๆจะมีตัวเสาที่มีร่อง โดยรอบทั้งหมด ยี่สิบ ร่องด้วยกัน น่าสนใจนะครับ แบบที่สองคือแบบไอโอนิก ไอโอนิกจะมีลักษณะม้วน ทั้งสี่มุมของเสา และมีการเซาะร่องโดยรอบเสา ยี่สิบ ร่องเช่นกัน แบบที่สามเป็นแบบที่อลังการ เรียกว่าแบบโครินเธียน ทั้งสามแบบนี้เป็นที่นิยมกันทั่วโลก จนเขาให้ ความ เป็นเอกลักษณ์ของความงามไว้ก็คือ แบบดอริกเป็นความงามแบบมนุษย์ที่เป็นชาย แบบ ไอโอนิกก็คือเป็นความงามที่เป็นมนุษย์ที่เป็นเพศหญิง เพราะมีความอ่อนช้อยนุ่มนวล และเป็นแบบอย่างของความอลังการก็คือแบบโครินเธียนในแบบที่สาม แล้วเราก็มาถึงประติมากรรม ประติมากรรมของชาวกรีกนั้นถือเป็นงานศิลปะชิ้นสำคัญ มีชื่อเสียงกันไปทั่วโลก ลึกๆแล้วประติมากรรมของชาวกรีกนั้นถูกถ่ายทอดมาจากจินตนาการที่เชื่อว่ามีเทพเจ้ามีเทพีต่างๆ ดังนั้นชาวกรีกจึงรังสรรค์งานชิ้นนี้ออกมาอย่างงดงามยิ่งนัก รูปแบบของงานประติมากรรมของชาวกรีกที่เป็นรูปคน โดยส่วนมากจะเป็นรูปแบบเรียลิสต์เท่านั้น โดยที่ เขาได้ถ่ายทอดให้เป็นเทพีต่างๆ เช่น เทพีอาธีนา เป็น วีนัส เป็นเทพอพอลโลต่างๆ นานามากมาย ล้วนแต่เป็นความสุดยอดของการสร้างสรรค์จากประติมากรที่มีชื่อเสียง มากมายหลายบุคคลด้วยกัน ประติมากรรมชิ้นนี้เป็น ตัวแทนของนักขว้างจักร ที่เขาได้รังสรรค์ขึ้นมาอย่างสมจริงมากๆ ซ้อนเห็นว่าชาวกรีกนั้นมีความเจริญในเรื่องของการกีฬาโดยเฉพาะกีฬาขว้างจักร ประติมากรรมชิ้นนี้ก็คือวีนัสในยุคสมัยกรีก ชื่อว่าวีนัสแห่งมิโล โรมันเป็นอีกชาติหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ในทางศิลปะของโลก เป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ อาณาจักรโรมันมีความเจริญอยู่ในช่วง หนึ่งร้อยสี่สิบหก ปีก่อนคริสตศักราช อาณาจักรนี้เป็นอาณาจักรแห่งนักรบ จะมีค่านิยมในการสร้างสรรค์งานศิลปะที่แตกต่างไปจากอียิปต์และกรีกอย่างสิ้นเชิง ก็คือไม่นิยมสร้างวัดถวายเทพเจ้าเหมือนชาวกรีก แล้วก็ไม่นิยมสร้างโลงศพแบบอียิปต์ แต่ โรมันจะสร้างสรรค์ในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนให้มากที่สุด ด้วยความเจริญในวัสดุที่เป็นคอนกรีตทำให้โรมันมีสิ่งก่อสร้างที่เป็นความยิ่งใหญ่มากมาย ภาพนี้แหละครับ เป็นทั้งสนามกีฬาและโรงมหรสพหรือโรงละครขนาดใหญ่เป็นที่นิยมของชาวโรมันเป็นอย่างมาก เขาได้ออกแบบ ให้เป็น รูปทรงกลมหรือวงรีขนาดใหญ่ มีลักษณะเป็น ที่นั่งที่เป็นอัฒจันทร์เป็นชั้นๆลดหลั่นอย่างสวยงาม เรียกได้ว่าเป็นสนามกีฬาที่มีขนาดใหญ่แห่งแรกของโลกก็ว่าได้ บรรจุคนได้ถึง ห้าหมื่น คน พื้นสนามเขาได้ออกแบบให้เป็นพื้นทราย ใต้สนามเป็นห้องขังสำหรับขังนักโทษและสัตว์ที่ดุร้าย ยังมีห้องเก็บอาวุธและเครื่องใช้ในการแสดงละครด้วย ถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่มากๆ สนามกีฬาโคลอสเซียมของชาวโรมัน และภาพนี้ก็คือวิหารแพนธีออน เป็นวิหารที่มีชื่อเสียง ในยุคสมัยโรมัน คำว่าโรมันฟอรัมก็คือประตูชัย ชาวโรมันได้คิดสร้างสรรค์ให้เป็นสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่หลากหลายรูปแบบหลายสไตล์ เพื่อประโยชน์ต่อสาธารณชนจริงๆ เห็นว่ายิ่งใหญ่อลังการและงดงามมากๆ ในด้านประติมากรรม ชาวโรมันนิยมที่จะสร้างให้เป็นประติมากรรมที่เป็นตัวแทนของนักรบ องค์จักรพรรดิหรือฮีโร่ ที่เป็นบุคคลที่สำคัญที่นำมาซึ่งชัยชนะที่เขาประทับใจ ซึ่งเห็นว่าแตกต่างไปจากอาณาจักรกรีกที่เป็น เพียงตัวแทนของเทพเจ้าหรือเทพีที่เขาเคารพนับถือศรัทธาเท่านั้น งดงาม และสง่าจริงๆ นี่คือประติมากรรมของอาณาจักรโรมัน สร้างสรรค์ขึ้นมาในรูปแบบที่เป็นความเหมือนจริงหรือเรียลิสต์สังเกตได้จากสัดส่วน กล้ามเนื้อ และรอยยับรอยย่นของเสื้อผ้า ที่น่า สนใจก็คือความน่าเกรงขามของชิ้นงานที่ดูแล้วเป็นนักรบ ที่ยิ่งใหญ่ จากหลักฐานในทางจิตรกรรมที่มีการค้นพบที่เมืองปอมเปอี พบได้ว่าการวาดรูปมนุษย์ ของชาวโรมันนั้นวาดได้ถูกสัดส่วนสมจริงมาก ภาพนี้คือภาพวาดที่มีชื่อเสียงของชาวโรมัน เห็นได้ว่าสัดส่วนถูกต้องสมจริง นอกจาก ที่จะเป็นการวาดภาพในแบบที่มีการระบายสีแล้ว ก็ยังมีเทคนิคในเรื่องของโมเสสด้วย ชาวโรมันมีชื่อเสียงมากๆ จากการเขียนภาพประดับด้วยโมเสส ก็มาถึงศิลปะในแบบไบเซนไทน์ศิลปะในแบบนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตนไม่เหมือนสี่อาณาจักรแรกมีเอกลักษณ์อย่างไร ไปดูกันเลยครับ เอกลักษณ์ที่สำคัญของศิลปะในแบบไบเซนไทน์ก็คือมีอิทธิพลที่เป็นศาสนาคริสต์ เป็น ยุคสมัยแรกของงานศิลปะตะวันตก ชัดเจนมากเลยครับ เป็นศิลปะที่อยู่ในช่วงคริสต์ศักราช สามร้อยสามสิบ ถึงคริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม นับเป็นศิลปะที่มีศาสตร์เชื่อมโยงความคิดระหว่างตะวันออกกับตะวันตกเข้าด้วยกัน โดยที่มีศูนย์กลางแห่งความเจริญก็คืออยู่ที่กรุงคอนสแตนติโนเปิล เมื่อ ยุคสมัยเปลี่ยนไปมีอิทธิพลที่เป็นศาสนาคริสต์ดังนั้นสถาปัตยกรรมก็คือการสร้างให้เป็นโบสถ์ของชาวคริสต์นั่นเอง โดยที่เอกลักษณ์อันโดดเด่นของ สถาปัตยกรรมในยุคสมัยนี้ก็คือ จะมีลักษณะของความเป็นโดม โดมก็คือหลังคาครึ่งวงกลม และโบสถ์ที่สำคัญและมีชื่อเสียงก้องโลกก็คือโบสถ์เซนต์โซเฟีย ซึ่งอยู่ในกรุงคอนสแตนติโนเปิล และโบสถ์เซนต์มาโคนีอยู่ที่เมืองเวนิส อิตาลี ภาพนี้แหละครับ โบสถ์เซนต์โซเฟีย เห็นได้ว่ามีความงดงามยิ่งนัก ที่ว่าโดมก็คือส่วนของหลังคานั่นเอง มีลักษณะของ ครึ่งวงกลมอย่างชัดเจน สง่างามมากๆ จากความเป็นโดมนี้ก็เป็นต้นแบบของการก่อสร้างในสถาปัตย์ในยุคต่อๆมาที่มีหลังคาแบบนี้ ทั่วโลกเลย ด้านประติมากรรมก็จะมีการสร้างเป็นรูปเคารพในทางศาสนาคริสต์เพื่อใช้ประดับตกแต่งโบสถ์วิหารของชาวคริสต์อย่าง สมจริง ศิลปะในการวาดภาพ ยุคสมัยนี้ก็มีการถ่ายทอดให้เป็นเรื่องราวที่เป็นศาสนาคริสต์เพื่อใช้ประดับตกแต่งฝาผนังของโบสถ์และวิหาร อย่างงดงามและสมจริง จะเห็นได้ว่ายุคโบราณนี้มีศิลปะที่ยิ่งใหญ่มากมาย หลายแขนง หลายชิ้นงานล้วนแต่มีชื่อเสียงโด่งดังก้องโลกไม่ว่าจะเป็นพีระมิดของชาวอียิปต์เป็นสฟิงซ์ เป็น รูปแกะสลักของชาวกรีกที่เป็นเทพีเป็นเทพเจ้าเป็นวิหารต่างๆ เป็นหัวเสาที่ยิ่งใหญ่สามแบบ มาถึงโรมันที่มีโคลอสเซียม มี วิหารแพนธีออน มีโบสถ์ที่งดงามในสมัยไบเซนไทน์ยิ่งใหญ่มากๆเลย อารยธรรมยุคโบราณ ครูมิตรก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนคงได้รับความรู้ศิลปะในยุคสมัยโบราณนี้เป็นอย่างดี ทั้งจิตรกรรม ประติมากรรม และสถาปัตยกรรม มากด้วยเทคนิค มากด้วยวัสดุ มากด้วยอิทธิพล จดจำกันได้นะครับว่ามีอะไรบ้าง และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ